สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
คู่รักหลายๆคู่ที่คบกันมานานก็มักจะต้องผ่านช่วงเวลาสำคัญสำคัญต่างๆมาด้วยกันทั้งนั้นทั้งสุขและทุกข์แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนมันก็แฝงบททดสอบของคุณทั้งคู่อยู่เสมอว่าจริงๆแล้วคุณรักกันมากแค่ไหนและถึงขั้นที่เรียกว่ารักแท้แล้วหรือยังดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก บทพิสูจน์รักแท้ที่คุณต้องผ่านนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันหากคุณผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาด้วยกันแล้วก็แสดงว่าคุณทั้งคู่พบรักแท้กันแล้วล่ะครับ ข้อที่หนึ่งทะเลาะกันแรงแต่ก็ยังปรับความเข้าใจกันได้ หากคุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่รุนแรงมาได้และก็ยังใช้ชีวิตร่วมกันอยู่จนถึงทุกวันนี้แสดงว่าคุณทั้งคู่ได้ก้าวเข้าสู่ขั้นที่เรียกว่ารักแท้อย่างเต็มตัวแล้วล่ะครับเพราะสิ่งที่บ่งบอกได้ดีก็คือคุณทั้งคู่ยอมที่จะทิ้งเรื่องร้ายๆนั้นไปและกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่เสมอครับ ข้อที่สองเมื่อคุณทั้งคู่เหลือเงินเพียงน้อยนิดแต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน ช่วงเวลาที่สัมผัสความทุกข์ยากร่วมกันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกคุณเองว่าคนคนนี้คือรักแท้หรือเปล่าเพราะหากเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอและพร้อมที่จะต่อสู้ไปกับคุณทุกเมื่อนั่นก็แสดงว่าคนนี้แหละที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคุณได้ตลอดไปครับ ข้อที่สามเมื่อมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณระแวงคนรัก อาจจะมีบางช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับมือที่สามหรือมีคนพยายามแทรกกลางระหว่างความรักของคุณแต่หากคุณทั้งคู่ก็ประคับประคองกันจนผ่านมันมาได้และยังอยู่เคียงข้างกันอย่างเข้าอกเข้าใจนั่นก็เป็นบททดสอบที่ชี้ได้ว่านี่แหละขั้นที่เรียกว่ารักแท้ของจริงครับ ข้อที่สี่เมื่อแท้จริงแล้วอีกฝ่ายไม่ใช่แบบที่คุณคิดไว้ เป็นสิ่งที่คนรักกันจริงๆเท่านั้นถึงจะยอมรับในข้อนี้ได้เพราะแรกๆคบกันก็อาจจะยอมเป็นในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการแต่พอนานๆไปคนเราก็ต้องเริ่มที่อยากจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นดังนั้นหากคุณทั้งคู่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของกันและกันได้อย่างเต็มใจนั่นก็แสดงว่าคุณคือรักแท้ของกันและกันครับ ข้อที่ห้าเมื่อมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจร่วมกัน หากคุณทั้งคู่พบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องตัดสินใจร่วมกัน ไม่ว่ามันจะยากหรือง่ายแค่ไหน แต่คุณทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนคิดที่ดีให้แก่กันอยู่เสมอ และคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ซึ่งนี่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกว่าคุณทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันอย่างยืดยาวแน่นอนครับ ข้อที่หก เมื่อมีสิ่งล่อตาล่อใจคุณ เมื่อมีบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาท้าทาย ลองใจคุณ อย่างเช่น มีมือที่สาม ฐานะดี หรือชาติตระกูลดี กว่าแฟนคนปัจจุบันมาทำให้คุณหวั่นไหว แต่คุณกลับไม่ใส่ใจคนนั้นเลย นั่นก็แสดงว่าขั้นที่เรียกว่ารักแท้ของคุณมาถึงแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก บทพิสูจน์รักแท้ที่คุณต้องผ่านจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ไม่ว่าบททดสอบจะเป็นยังไง สิ่งสำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการที่คุณสองคนก้าวผ่านมันมาร่วมกัน ซึ่งไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน แต่คุณทั้งคู่ก็ยังจับมือกันแน่นอยู่ นั่นก็แสดงว่าคุณได้อยู่ในขั้นของรักแท้แล้วอย่างเต็มตัวครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ